คลิปนี้เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับโรคหัวใจที่เกิดขึ้นในเด็ก โรคหัวใจไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในผู้ใหญ่นะคะ ก็ในเด็กนี้สามารถเกิดขึ้นได้ การเกิดขึ้นของโรคหัวใจในเด็กเนี่ยจะเกิดขึ้นตั้งแต่ เด็กมีเริ่มมีการปฏิสนธิในครรภ์มารดา ซึ่งนั่นก็คือหมายความว่า การ ปฏิบัติตัวของแม่ขณะตั้งครรภ์ถ้าเกิด มีการปฏิบัติตัวที่ผิด ที่ไม่ถูกต้อง เช่น กินยาที่ขัดต่อ ต่อการเจริญเติบโตของเซลล์ เมื่อมีการปฏิสนธิก็จะเกิดการผิดปกติของการรวมฟอร์มตัวเพื่อสร้างหัวใจ เด็กก็จะมีความพิการของหัวใจตั้งแต่กำเนิด โรคหัวใจที่จะพูดถึงเกี่ยวกับความพิการที่เกิดขึ้นเนี่ย มันมีลักษณะของการเกิดโรคหัวใจ ในเด็ก สองรูปแบบก็คือ เกิดขึ้นในครรภ์ออกมาเด็กมีอาการเขียวกับไม่เขียวเรียกว่าโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดชนิดอาการเขียว อาการเขียวคือลักษณะ เด็กจะมี สีคล้ำกว่าเดิม ก็คือจะเป็นออกม่วงๆสังเกตจาก ริมฝีปากของเด็กแล้วก็นิ้วมือที่ เล็บนะคะว่าเขาจะเขียวแบบ เขียว สีออกม่วงคล้ำก็คือลักษณะตัวเขียว แต่เด็กที่ตัวไม่เขียวเนี่ยก็คือเขียวน้อย มันก็เลยไม่มีความชัดเจน ดังนั้นการดูแลเด็กโรคหัวใจ เป็นเรื่องสำคัญเพราะเด็กบอกอาการเราไม่ได้ แต่เด็ก แสดงอาการให้เราเห็นได้ โรคหัวใจในเด็กเนี่ยเราจะต้องมีการสังเกตความผิดปกติของเด็กอย่างใกล้ชิด ห้า อาการ ที่ สงสัยว่าเด็กมีโรคหัวใจ หนึ่ง เด็กร้อง เด็กมีกิจกรรมและตัวเขียวเหนื่อยง่าย นอนราบไม่ได้ แล้วหนึ่งตัวเขียว ตัวเขียวผิดริมฝีปากคล้ำ สอง เหนื่อยง่ายเวลามีกิจกรรม เช่น เวลาวิ่งเล่น หรือเวลาที่เขานอน เขานอนยากแล้วเขาเหนื่อย ร้องไม่มีเหตุผล นั่นคือเริ่มผิดสังเกตละ สาม คือนอนราบไม่ได้ นอนแล้วเหนื่อย สี่ ก็คือ เอ่อ ฟังเสียงหัวใจอาจจะ เต้น ให้เราได้ได้ยินนะคะ ว่าเขาเป็นจังหวะที่ไม่สม่ำเสมอ เอาลองเอาหูไปนาบดูถ้าไม่แน่ใจ ถ้าส่วนห้า ลักษณะรูปร่างของเขาเนี่ย จะค่อนข้างผอม เพราะเด็กพวกนี้เนี่ยมีการปนของเลือดดำและเลือดแดง การเจริญเติบโตไม่เต็มที่ เพราะว่าเลือดได้รับออกซิเจนจากปอด ไม่สมบูรณ์และกลับมาที่หัวใจ หัวใจก็ต้องบีบตัวไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ซึ่งเลือดที่ต้องต้องไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายจำเป็นต้องขนออกซิเจนลำเลียงไปให้อวัยวะแต่ละส่วนของร่างกาย แต่ คนที่จะลำเลียงเนี่ยเอาออกซิเจนไปไม่ไม่พอ เพราะฉะนั้นร่างกายแต่ละส่วนก็จะได้รับอาหารกินไม่เต็มที่ เด็กก็จะเจริญเติบโตช้า พัฒนาการก็จะด้อย แล้วก็ ไม่ไม่สมวัยนะคะ ดังนั้นถ้าพบ ห้า อาการผิดปกติ รีบนำไปเช็คและพบแพทย์นะคะ ติดตามเพจพัชรีช่วยคลายทุกข์
พบกันในคลิปต่อไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สวัสดีค่ะ